สวัสดีครับ
อ่ะน้องๆค่ะวันนี้บรรยากาศเป็นไงบ้างได้มาร่วมงานกับ จี เอ็ม เอ็ม Pocky Idol
ต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆแล้วก็คือแบบคนเยอะมากๆคือแบบวันนี้แบบ เยอะจนถึงขั้นแบบผมพูดอะไรไม่ออกบนเวทีนะครับ
ใช่
เป็นครั้งแรกที่ผมตายไมค์
ได้ข่าวว่าแบบเตรียมไว้แล้ว
เตรียมไว้แล้ว
ขึ้นเวทีปุ๊บ
ระเบิดหมดเลย
เออเอามา
ก็ตื่นเต้นมากครับ เพราะว่าจริงๆก็อิ่มมากนะครับ พอได้มาร่วมงานงานนี้ครับ
ใช่เพราะว่ากินฉ่ำเลย
มีทั้ง มีทั้งป๊อกกี้นะฮะ แล้วก็มีไอติมนะครับไอติมกุลิโกะนะฮะ
ใช่
ใช่ครับ
อิ่มเลยบอกเลยครับ
อ่ะทีม
ครับผมก็ผมก็คนเยอะมากก็ตื่นเต้นมากนะครับว่าเป็นงานเปิดที่แบบว่านานๆทีที่เราจะได้มาสักทีหนึ่งก็ happy มากที่ทุกคนมารอกันครับผม
อ่ะดีลูก
ครับก็สนุกดีครับงานนี้เออเฮฮาปาร์ตี้กันเหมือนเดิมครับ
ดีครับดีดี
ขนมอร่อยครับ
ดีขนมอร่อย
เฮฮาปาร์ตี้
นี่ครับปาร์ตี้
สุดๆ
ครับ
เอออ่ะเซิร์ฟอ่ะลูก
ตื่นเต้นมากๆครับรู้สึกว่ายินดีที่ทุกคนมาแล้วก็ดีใจมากๆเลยมีคนเยอะมาก
อ่า
อ่ะมาลูก
ครับแต่ว่า
ครับก็ผมก็ ดีใจมากครับ เพราะว่าคนเยอะมากไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้ แล้วก็ เมื่อกี้กินป๊อกกี้แล้วก็อร่อยทุกคนเลยครับชอบมาก มีความสุขมากครับ
เหมือนแก๊งนี้จะเน้นเรื่องของกิน
อ่ะโชกุนลูก
ครับผมก็ตื่นเต้นครับตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆครับที่แบบทุกคนมากันเยอะเลยครับเอาจริงๆผมก็เอ่อ ก็รู้สึก เอ่อตื่นเต้นแหละ
ตื่นเต้นตอนนี้ตื่นเต้นมากเลยตอนนี้ตื่นเต้นมากเลย
ตื่นเต้นจริง
คือตอนนี้เป็นเหมือนเป็นเหมือนอ่าโปรเกรสที่แบบว่าขึ้นไปข้างบนแล้วบึ้มออกมาเลย
เราเราสลับกันเนาะพี่
สลับกัน
แต่ที่สำคัญ
เราสลับกันนะ
คืออะไรครับมา
ป๊อกกี้อร่อยมาก
เออ
ผู้บริหารได้ยินไหมครับ
จริง
อ่ะแอสตันอะลูก
ชอบความขายของ
รู้สึกดีใจเหมือนกันครับแล้วก็ ก็ดีใจครับ
ก็ดีใจตื่นเต้นใช่
ตื่นเต้นเหมือนทุกคนเลยครับ แต่ว่า คนเยอะมากแล้วก็ สนุกได้มาดูเฟลลี่ได้ได้มาดูจัสเปอร์อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ในนี้เขามีรุ่นพี่นะคะ
ครับผม
เขามีรุ่นพี่เคยผ่านการแข่งขันหนึ่งคน
อ๋อเว้ย
ใคร
ใช่ใช่
ใครนะซี
ใครซีเองซี
ซี
ซีแข่ง Project Alpha มานะเว้ย เต้นนี่เต้นได้ไม่เชื่อลองดู
Shake it off
Shake it off
Shake it off Shake it off
ครับไปกันต่อ
เราเราเรา
อ๋อผมใช่ครับผมก็ในฐานะที่เคยประกวดมานะครับ Project Alpha ของ จี เอ็ม ที วี นั่นเองก็รู้สึกว่าพอได้ยินคำว่าประกวดมันก็แบบแอบรู้สึกแบบว่าบรรยากาศที่เราแบบซ้อมเต้นกับเพื่อน เตรียมโชว์เรียนเต้นเรียนร้องเพลงอะไรครับ ก็เลยแบบว่าเลยอยากให้แบบน้องๆทุกคนที่มาเนี่ยก็แบบสมัครกันเข้ามาแล้วก็ขอให้เตรียมความมั่นใจเข้ามาเชื่อว่าอันนี้เขาเน้นความแบบว่าความมั่นใจในตัวเอง เรามีศักยภาพเราต้องมั่นใจตัวเองแล้วก็พร้อมพร้อมโชว์ศักยภาพตัวเองแล้วก็เชื่อว่า charisma ตัวเองก็จะออกมาเองครับผม
ครับ เราแค่ต้องมั่นใจ
ใช่ครับ
ใช่
อ่ะแล้วอย่างคนอื่นๆอะไรเงี้ย เคยไหมที่แบบเห็นการประกวดแล้ว
แอลม่อนมีแอลม่อนเคยประกวดไม่เคยคุยไว้
อะไร
ลองฟัง
ลองไว้
แป๊บนึงนะ
เอาไว้เนาะ
แล้วตัวเขายังไม่รู้เลยเนี่ย
รู้จริง
มีมีมี
อันนี้เด็ด
ที่เราพูดไว้ประกวดใช่
มาก
จะบอกว่าเรื่องที่ผมจะเล่าเป็นเรื่องจริงนะครับ
ๆครับ
จริงว่า
ใช่
เจ๊แกอยากให้ใหญ่ก่อน
ผมอ่ะเคยประกวดเด็กสุขภาพดีประจำปีครับ
นั่นไง ไม่ธรรมดา
ยอด
ได้ได้รางวัล
ได้ที่หนึ่งนะครับ
เฮ้ย
ได้ที่หนึ่งครับ
กี่ขวบอ่ะ
search
ตอนตอนนั้นเขาจำกัดว่าเด็กอายุไม่เกิน สิบแปด เดือนครับ
อันนี้
นะ
ฮะ
จริงเหรอ
จริงไหมเนี่ย
จริง
เดี๋ยวนะ
แปดเดือน
แล้วว่าจำได้เหรอ
ๆ ไม่มีถ้วยรางวัลตั้งไว้ที่บ้านครับ
เฮ้ยเออเขาไม่
สุดยอดสุดยอดแล้วเนี่ย
เราสนใจว่าประกวดอะไรไหมล่ะ
เออมีมีใครเคยผ่านเวทีการ
ผมสนใจประกวด จี เอ็ม เอ็ม Pocky Idol ครับ
เฮ้ย
จี เอ็ม เอ็ม Pocky Idol ครับ
จะแข่งเลยเหรอเราจะเริ่มใหม่
เราจะลงใหม่เหรอ
เมื่อกี้นั่งคุยกันอยู่ว่าเราสามารถสมัครซ้ำได้ไหม
อ่ะเราลองโชว์ซิแนะนำตัวก่อน ถ้าตอนจะประกวดเราแนะนำตัวก่อนว่าเราจะแนะนำตัวว่ายังไง
เดี๋ยวผมเอาแบบที่ไม่ผ่านก่อน เอาเอา
มั่นใจมาก
เอาแบบเอาแบบเอาแบบตัวเองตัวเองตัวเอง สวัสดีครับผมโปเกสครับก็ความสามารถอ้าว
อ่ะมาแล้ว
เงียบเลย
เอ้า
เงียบเลย
ความสามารถอะไร
ฟังอยู่
ไอ้ที่บอกบอก keyword keyword ความน่าสนใจของตัวเองเออ
ครับอ๋อเขาเริ่มเลยผมผมก็คือแบบเป็นคน friendly เฮฮาครับสนุกสนาน
อ่า
อ่า
แค่นั้นจบ
แค่นั้นจบครับ แล้วก็ให้ความสุขกับทุกคนเหมือนป๊อกกี้เลยครับ
อ่านี่ไงเขามั่นใจตัวเอง charisma เขาเลยออกมาอ่า
อ่ะแอตตันล่ะครับ ถ้าเราประกวดล่ะ
โอ้
อยากประกวดอะไรลูก
ต้อง English please say in in English please yeah English
เออประกวดพูดภาษาอังกฤษกัน
ได้มีความมั่นใจในความตัวตัวเองไง
มีหรือเปล่ามี
มีจริงๆมีจริงๆนี่ตอนประกวดเขาให้พูดสามภาษา ตอนเอาบ้าจริงๆจีนอังกฤษไทย
ภาษาอะไรบ้างอ่ะ แล้วมึงพูดภาษาอะไรบ้าง
ให้เอาตาพูดเอ้ย
ไอ้เสียงกันแล้ว
ไปเร็วไปเร็ว
มีสามภาษา
แล้วจะคือลูก
อ่าแต่เราพูดอังกฤษเลยไป
สวัสดีครับผมชื่ออัสซันรัติพัฒน์ครับ Hi my name is Aston Ratipat
อ่า你好大家好
大家好
我叫我叫
我叫好
大家好
大家好我是阿斯兰
อ่า
อ่ะแล้วฝั่งฝั่งมีประกวดไหมคะ
มีไหมครับ
มีไหมมีไหม
ผมเคยประกวด
แต่ว่าประกวดอะไร
เด็กๆ
แต่ว่าประกวดอะไรลูก
มันเรียกว่าเพชรยอดมงกุฎหรือเปล่าภาษาไทย
โอ้โห
ประกวดวิชาการ
เหลือ
ใช่แต่ว่าแต่ว่าผมผมไม่ได้ชนะนะเพราะผมผมตกรอบคัดเลือกตกรอบแรก
รับพี่เซิร์ฟป่ะพี่
เคยประกวดวันสุนทรภู่ตอนเด็ก
เฮ้ยธรรมดาที่ไหน
ประกวดวันสุนทรภู่ตอนเด็กครับวาดรูปวาดรูปนะแจกไปส่ง
ได้ได้ไหมพี่
ไม่ได้
อ่ะเหลือคนเดียวแล้วคุณ
อ่ะเคยประกวดอะไร
ประกวดอะไรครับ
เคยประกวดแข่งต่อจิ๊กซอว์
เฮ้ย
โหด
สุดยอด
หน้าตา
สุดยอดมาก
ทำไมดูแบบฉลาดที่สุดเลย
ต่อจิ๊กซอว์อะไร
ก็จิ๊กซอว์เด็กๆอ่ะ
จิ๊กซอว์คำว่ารักอะไรหรือเปล่า ไม่มีอะไรต่อกันดีกว่าครับไป
แต่ทั้งหมดทั้งมวลกับพี่ตาปิ๊กจะเป็นรุ่นพี่แล้วนะ
อะไรอะไรครับ
เผลอแป๊บเดียวจะเป็นรุ่นพี่แล้วนะ
อ๋อเดี๋ยวต้องฝากตัวกับรุ่นพี่
เตรียมตัวรับน้องยังไง
ตัวรับน้องยังไง
น้อง
โปรเกสมีน้อง
เรายังไม่ได้รับน้องแอลม่อนโปรเกสเลยนะ
ใช่
เออเพราะนี่ก็รุ่นน้องเรา
เพิ่งเข้ามา
รับน้องเลย
ผมยังไงก็เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆครับก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วย
เอ้ย
อาคีนก็ได้ร่วมตัวแทนหน่อยฝากถึงน้องๆที่อยากมาประกวด
ได้ครับ ก็ฝากถึงน้องๆนะครับที่จะมาประกวด GMMTV POCKY IDOL นะครับก็ใครคิดว่าตัวเองมีศักยภาพดีๆ มีความสามารถ แล้วก็มีความมั่นใจตัวเองเนี่ยก็สามารถสมัครเข้ามาเลยนะครับ พวกเราอยากได้คนที่มีความมั่นใจตัวเองมีศักยภาพ แล้วก็มี charisma ที่แบบว่าที่มันโดดเด่นเนี่ยสมัครเข้ามาเลยครับพวกเราอยากได้ทุกคนมาเป็นรุ่นน้อง
อ่ะก็แค่แบบบอกว่าแบบยังไงอะแบบแค่ลงมือทำ
ใช่
แค่เราแค่ลองลองดูว่าแบบตัวเองแบบจะชอบไหมหรือว่าอะไรไหมคือบางอย่างเราอาจจะไม่ชอบก็ได้ แต่พอเราเข้า จี เอ็ม ที วี มาเราก็อาจจะชอบก็ได้
อ่า
เช่นผม
กัน
อย่างอย่างเช่นแบบผมกับม่อนตอนแรกไม่ชอบเต้น
ครับแล้วตอนนี้
ตอนนี้
ตอนนี้ชอบชอบเต้นแล้วผม
อ๋อ
รู้สึกว่าแบบการเต้นมันก็เป็นส่วนหนึ่งที่แบบทำให้เราแบบพัฒนามากขึ้น
ตอนแรกนี่ก็ไม่ชอบเต้นเหมือนกัน
แล้วตอนนี้อะครับ
ก็ยังไม่ชอบเหมือนเดิมเออไม่ใช่
สองคนนี้เต้นเก่งมากเลยนะ
อ่ะลองอ่ะลองดูลองดูมา
Take it take it off
Take it take it off
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มันพังพี่
อ๋อโอเคโอเคโอเค
อันนี้ถามถึง part งานของแต่ละคู่บ้าง
อ่าครับ
อ่ะเริ่มจากว่าลูก
งานของเราฝากงานฝากงาน
เตรียมจะมี
จะได้รอติดตาม
เตรียมจะมีผลงานอะไรบ้างพวกเราน่ะ
ก็มีซีรีส์นะครับเรื่องมูเตเลิฟตอนเก้าวัดประหลาดนะครับ
ครับ
ก็ถ่ายจบไปแล้วฝากด้วยนะครับว่ามันจะ on เมื่อไหร่ก็ฝากติดตามดู
ครับผม
ครับแล้วก็มีอีกเรื่องหนึงนะครับ เรื่อง Head to Head นะครับ เป็นซีรีส์ของพวกเราสี่คนครับสี่
ครับผม
จาว่านะครับ
ครับผม
ก็ใกล้ๆจะถ่ายแล้วนะครับช่วงนี้
เปิดไปสองคิว
ถ่ายแล้ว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 
เป็นไงคะเด็กหนุ่มสี่คนอยู่รวมกันมัน
ใช่ มันมันมันน่ารักไหมครับพี่
น่ารักมาก
อุ้ยตาแข็งแล้วครับเนี่ย
เป็นไงบ้าง
เขา เขาจบพยาบาลมา
อ๋อ
อยู่ก็ต้องแบบดูแลคีนนิดนึงเพราะว่าคีนดื้อมาก
ให้พูดใหม่แล้วดูแลใครอ่ะมาฝากผลงานดีกว่าครับ ก็ผมซีคินนะครับ ก็มีมูเตเลอร์เหมือนกันตอนหมอดูทักครับนะครับ ใช่ใช่แล้วก็มี Head to Head นะครับไหนว่าว่าพวกมันไม่ถูกกัน
เฮ้ยเราเล่นเรื่องเดียวกันสองเรื่องเลยนะ
เออ
ใช่ใช่ครับ
อย่างอย่างที่พี่บอกว่าที่เปิดไปแล้วอ่ะได้เริ่มถ่ายทำไปสองคิว
ไปสองคิวแล้วครับ
เป็นไงบ้างคะสองคิว
เป็นสองคิวที่สนุกมาก เป็นอะไรเป็นเขาเรียกอะไร
สนุกครับ
ได้เจอ culture shock ตรง culture shock
ยังไงยังไงเอยจะจะว่ากลัวแล้วนะ
พูดได้ปะวะ เอาเป็นว่าไปผ่านนี้ไม่เอาเลยครับผมตัดทิ้ง
หลังไมค์ต้องเล่า
หลังไมค์ครับหลังไมค์
หลังไมค์ต้องเล่า
ถ่ายซีรีส์เรื่องนี้ซีรีส์ที่คุณทั้งสี่คนเล่น
ครับ
ทำไมแฟนๆต้องแบบต้องรอติดตาม
ทำไมต้องดู
เพราะอะไร
ทำไมต้องดู
คือเป็นอย่างนี้คือแบบมันเป็นซีรีส์วายใช่ไหมแล้วแบบ
ครับ
คือมันจะไม่ใช่เคแค่เคมีระหว่างคู่นี้กับคู่นี้
ใช่
แต่แบบทุกคนมันจะมีแบบเคมีความสัมพันธ์ต่อกันหมดเลยแบบมันเป็นเพื่อนกันทั้งแก๊ง
ใช่ใช่ เหมือนเป็นเพื่อนจริงๆ
อาจจะได้เห็นแบบอะไรเคมีแปลกๆใหม่ๆหรือ
ใช่ครับ
ship เรือผีคู่อะไรก็ว่ากันไป
ครับ
เพราะว่าทุกคนมันมี moment กันหมดสี่คน
ครับ ครับผมใช่ครับผม
ก็คือเป็น mood น่ารักน่ารัก
เป็น mood เอาจริงๆ ตอนเวิร์กช็อปก็คือตอนเวิร์กช็อปก็คือเหมือนอยู่กับแก๊งเพื่อนเลย
ใช่
เถียงกันจริงๆเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ ไม่เชื่อต้องรอดูต้องรอชมครับ
ได้ชม
ได้ชม
เร็ว
เร็วๆนี้ครับผมอ่า
ไม่น่าเร็วมากก็
เร็วๆนี้ตอนไหน
บ้าง
อ่าพัน
คู่ข้างหลังก่อนซีรีส์เขากำลังแบบ
กำลังมากำลังมา
ใกล้แล้วใกล้
Boy in Love
สวัสดีครับ ผมแอสตันนะครับ
ครับสวัสดีครับผมโชกุนนะครับ
จากซีรีส์เรื่องเปิดเทอมใหม่หัวใจหันรัก
Boy in Love
เหมือนเหมือนเตรียมกันมา
อันนี้อันนี้เป็น
ท่าประจำ
ประจำ
ท่าประจำสุดยอดมาก
ซีซีรีส์ใกล้จะจบแล้ว
เป็นไงบ้าง
รักรักรักเป็นหรือยัง
โอ้ย
เขารักกัน
ก็ก็ยังหัดรักอยู่
เมื่อไหร่คุณแม่จะแบบปล่อยให้เราได้แบบหวานฉ่ำกันคะ
เฮ้ยแต่ตอนนี้คุณแม่เขาก็เริ่มใจดี
ก็ก็เริ่มเริ่มใจดีขึ้นแต่อาจจะมีคนติดนิดนึง
ใช่
ก็ฝากซีรีส์ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
Boys in Love
ตอนตอนนี้ อี พี อะไรนะครับ
อ๋อ อี พี
ครับ
อุ้ย
เก้าแล้ว
เฮ้ย
เก้าแล้วเก้าแล้ว
ขอโทษขอโทษ
เก้าแล้วดูดูภาพเก้าเลยเก้าแล้วเก้าแล้ว
ตอนนี้เหลือกี่
อี พี อี พี
อีกสาม อี พี สาม อี พี
สาม อี พี สาม อี พี ที่เหลือเป็นไงฮะ
ครับ
คู่เราหวานไหม
ฮอปฮอปฮอป
ฮอปเลยเหรอ
หวานหวาน
ฮอปเลยเหรอฮอปยิ่งกว่าอีกเหรอ
ใช่
มันฮอปอยู่แล้วมันจะฮอป
ฮอปมากผมบอกเลย
ฮอปทำไงฮอปทำไงฮอปทำไง
ดูหน่อย
อ๋อชอบการโปรโมทเพลงมากใช่ใช่
เพลงอะไรยังไงลูก
อะไรนะครับ
เพลงเพลงเพลงชื่ออะไร
ชื่อฮอปฮอปฮอปครับฮอปฮอป
ดูได้บนขอโทษดูได้บน จี เอ็ม เอ็ม ที วี Records ครับบน YouTube
ครับผม
ก็ไปฮอปกันได้
ครับแล้วซีรีส์ แอลม่อน โปรเกรสล่ะครับ
เออ
อาจจะมีมีไหมครับ
ซีรีส์ยังไงซีรีส์ยังไงมีมีหรือยังมีวางหรือยัง
เฮ้ยทำไมผมต้องแบบกั้นใจขนาดนี้
แม่ผมรอติดตาม
อ่าไอมอนบอกแล้วกัน
คือมันบอกได้ใช่ไหม
บอกได้บอกได้บอกได้
แต่อย่าบอกเยอะ
อย่าบอกเยอะอย่าใจเย็นอย่าบอกเยอะใจเย็นนะ
มีหรือไม่มี
ค่อยๆค่อยๆ
ลองกระซิบลองกระซิบ
นิดนึงนิดนึง
ลองกระซิบพี่ด้านซ้ายก่อนมาพูดหน่อย
นิดหน่อย
เร็วๆนี้
เร็วๆนี้
รอติดตามเร็วๆนี้
ต้องบอกก่อนว่าซีรีส์เราสองคนก็
แน่นอน
มีมีแล้วอ๋อไม่แน่นอนไม่แน่นอนแล้วก็
แน่นอน
ยังไงก็ต้องติดตามทาง จี เอ็ม ที วี
ติดตามติดตามใช่
เร็วๆนี้จะไป fan meet กันแล้วนี่ใช่ไหม
แฟน fan day fan day fan day โอซาก้าครับ
เป็นไงเป็นไงเป็นไงเตรียมตัวยังไงเตรียมตัวยังไงเตรียมตัวยังไง
ม่อนตื่นเต้นมาก
ก็ยกแล้ว
อ่ะให้ม่อนบอกความรู้สึกว่า
ตื่นเต้นมากเลยครับ กับคำตอบโปรเกรสเมื่อกี้ฮะ
<laughs>
โอเค เราจะเตรียมตัวไป Fan Day
Fan Day ที่
Fan Day โอซาก้าก็โหเราซ้อมหนักมากซ้อมหลายอย่างมาก แต่ว่า
ใช่
ซ้อมตอนนี้ก็เป็นอยู่ใน part ของการซ้อมร้องไปก่อนนะครับ แต่ว่าจะบอกว่าเลือกเพลงอะไรก็ต้องรอติดตามครับเพราะว่า
คือคือแอมมาร้องส่วนโปรเกรสเป็นคนเต้น
ใช่เฮ้ย
ไม่ใช่
อันนี้ safe อันนี้ safe
ร้องกันทั้งคู่สิ
อ่าใช่
ใช่เราจะโชว์จะเป็นยังไงก็ไม่รู้ต้องไปดูเองนะครับ
เลือกเลือกเลือกเพลงอะไรไปโชว์
เลือกเอ้ยไม่บอก
โอ้โห
ใช่เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่เซอร์ไพรส์เอ้ย
มีฮอปไหม
อันนี้น่าสนใจ
ฮอปฮอปเหรออันนี้เหรอ
เออ
ไม่รู้ต้องไปดูที่โอซาก้าเลย
ฝากถึงแฟนๆหน่อยเดี๋ยวรอเจอพวกเราได้ที่นู่น
ให้แอมมอนฝากเลยกัน
เดี๋ยวรอเจอพวกเราที่โอซาก้านะครับ
อ้าวแค่นี้เหรอไม่ได้บอก
เสิร์ฟอะไรเสิร์ฟความสดใสน่ารัก
ถ่ายได้เลย
ฮะ
อ้าวบอกบอกบอก
อ๋อ อย่าลืมนะครับอ่า GMMTV Fan Day ยี่สิบสอง in Osaka ครับเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราสองคนร้องเพลงอะไรก็จะต้องรอไปติดตามดูกันนะครับว่า
ครับผม
ที่โอซาก้าจะเป็นเพลงอะไรนะครับ
ครับผมเอาจริงนะเนี่ยเก่งแบบเก่งมากเลย
รู้สึกเหนื่อย
ครับผม
ครับผม
อ่ะไปตรงกลางโน้ต
ครับผม
ถ่ายรูป
สุดท้ายฝากถึงฝากถึง